สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานั่งซุ่มปลาแถวคลองแปดนะ <laughs> แต่พอพอดี มาเจอฟองฟอดแล้วฟองเต็มเลยในคลอง เหมือนปลาน็อกไปเมื่อคืนนะ แต่ มันไม่มีตัวนะครับ ข้างนอกก็เลยจะเข้ามานั่งซุ่มในพุ่มดู เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ฟองเต็มไปหมดเลยนะ ข้างนอกแต่ข้างใน <laughs> ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ข้างนอกไม่มี โอเคผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ <laughs> ต้นไม้เตี้ยๆก็ไม่อยากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะนั่งข้างล่างเนี่ย นั่งตรงต้นไผ่ตรงเนี้ย เผื่อมีพวกชะดงชะโดหรือว่า ปลาช่อนใหญ่ๆล่องเข้ามามั่งนะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามดูนะ ยิงป่าหน้าไปเลย โอ้โห ลูกดอกติดว่ะ แล้ว โอ้ไซดีครับตัวนี้ <laughs> ยิงยิงคาง ไม่รู้โดนแผลไหนหันหน้ามาพอดี เนี่ยครับ โอ้โดนคาง เล็งคางโดนคางเลย ครับ ใช้ดีนะ ระยะใครๆนี่ชอบนาตาชอบ เห็นแล้วตัวนึงแต่ตัวยังไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอตัวใหญ่ก่อนนะ ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะพัน ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ไซส์กำลังทอดครับ นี่ไซส์กำลังทอด <laughs> ไอ้ปลาตัวเล็กมึงตบจริงเลย น่าจะตัวดีครับโอ้ตัวดีครับ โอ้ตัวดี อ้ออ้วนต๊บ เนี่ย ตัวดีเลยครับ เร็ว ติดอีกแล้วหลุดมาแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ไซส์กำลังทอด ไซส์กำลังทอด ลงไปซะก่อนเออ เดี๋ยวนี้ไม่โดนอีกไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> กระเด็นไปเลย เฮ้ย อะไรวะ ไม่โดนตะเพียนนี่ว่ะ แต่ตัวใหญ่อยู่นะ มา รีบดึงกลับให้ไว มันมีข่ายอยู่หรือเปล่าตรงนั้น ตะเพียนตะเพียน เห็นไซส์ดีอยู่ก็เลยลองยิงดู อืม <laughs> เกือบไม่โดนมินหลัง เออ นี่ครับตะเพียน ไซส์ดีนะไม่ใช่ตะเพียน โอ้โห ติดครับ <laughs> ติดตาข่ายอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยถามเอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยสามเอานะครับมัดไว้ก่อน เรียบร้อยตายห่าเลย <laughs> ตามล่ากขึ้นมาดีกว่าไม่ลง ไม่อยากเปียก ยังไปเกี่ยวนั่นอีกนะ โอ้โหมึง โหตามก็แผลเดิมอีก เดี๋ยวปลากันครับ ตัวใหญ่ฮะอย่างนี้ต้อง <laughs> ไม่ได้ต้องทำเอา ไซโบครับไซโบโอเคครับผม หันหน้าอย่างเดียวเลย หาไงติดอีกแล้วปลาตัวก็ไซส์ดีอยู่นะปลา ไปแล้ว ว้า หลุดมาหลุดมาเออ อืม ไซส์ดีอยู่ครับ เห็นปลาขาวๆอย่างเดียว ไม่รู้ไซส์ยังไงอ๋อไซส์ก็พอได้อยู่ครับ เออ อือหือ ลูกดอกผักดิน ติดอีกแล้วครับ เออ ต่ำไปเปล่า อ๋อวิ่งโดนนี่ว่ะ <laughs> เอาขึ้นยากจะมาถึงมือหรือเปล่า จะมาถึงมือหรือเปล่า เออโอ้ผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมาย <laughs> มาถึงจนได้ <laughs> จะเปิดกล้องเมื่อกี้ไปจับโทรศัพท์มาเปิดแล้วก็ยิงบ้าวะ <laughs> นี่ นี่ได้มาเพิ่มอีกตัวนะ <laughs> เมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับน้องอยู่พอดี พอเห็นปลาว่าจะเปิดกล้องไป จับโทรศัพท์มาเปิดซะนี่ <laughs> โอเค เอ้า <laughs> ลูกดอกฟาดไงวะเนี่ย เออ อะไรวะ <laughs> เฮียกระเด็นแล้วยังไม่โดนอีก
ฝั่งนู้นนะตา
ครับ
ต้องไปฝั่งนู้น
แล้วหมามันเห่าเปล่า หมามันเห่าอ้าวเฮียหลุดไงวะอ๋อยังอยู่ ฝั่งนู้นปลาเข้าดีเหรอ
โหพี่ผมยิงเต็มกระชังแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ สงสัยฝั่งนู้นปลามันเข้าดี ไอ้ไอ้หมามันจะเห่าอะผมกลัวหมา เฮ้ยเอ้ยดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้
โทษที นี่ครับเดี๋ยวน้องก็ลงไปช่วย <laughs> จะหลุดซะอีก อ่าขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับนี่จะข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ครับจะไปฝั่งนู้นแล้ว
โอเคโอเคถ้าเกิดหมาไม่เอาอาจจะตามไป <laughs> ขายก็มาไม่ถึงนี่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอ้ปลามาอยู่ทางนี้นี่ว่ะ <laughs> ตัวมันไม่ใหญ่มากสักครึ่งโลน่าจะได้ <laughs> โอ้ไซส์ก็ดีอยู่นะ <laughs> นึกว่าไซส์ไม่ไม่เท่าไหร่ ไซส์ดีอยู่ เจ็ดขีด น่าจะประมาณเจ็ดขีดได้นะ <laughs> อะไรวะ ยังไม่โดนได้ไงวะ โอ้โบครับโบ โบอีกแล้ว โบครับโบ นะครับโบครับ ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับปลาล่องคลองแปด นิลไซโบโบนะครับ เสียดายนะครับผมเอาช็อตมาไม่หมดพอดีแบตผมหมด <laughs> ผมเอาแบตไปก้อนเดียวนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ก็เลยไม่ได้เตรียมพร้อมไปนะฮะ นี่ครับ นิลโบโบสวยๆเลยนะฮะ เสียดายช็อตยิงไม่ครบนะครับผม <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ